วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการอัดหน้าจอทำเป็นวีดีโอด้วยวิธีการง่ายๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์ เริ่มต้นด้วยการเปิดคอมพิวเตอร์ครับ จากนั้นให้เลือกหน้าจอที่จะทำการบันทึก มองหาปุ่ม Windows และปุ่ม G บนแป้นพิมพ์ กดทั้งสองปุ่มนี้พร้อมกัน เราจะปรากฏเป็นหน้าจอนี้เกิดขึ้น จากนั้นให้เรามองหาปุ่มรูป Capture เมื่อเจอแล้วให้กดปุ่ม Capture เราจะปรากฏหน้านี้เกิดขึ้น จากนั้นให้มองหาปุ่มรูป Recording ทำการกด Record หรือเราจะกดปุ่ม Windows Alternative และ R พร้อมกันก็ได้นะครับ จะทำการบันทึกเป็นวิดีโอได้ต่อเนื่องไปจนกว่าเราจะปิดหน้าจอ จะเห็นไหมครับว่าการอัดวิดีโอทำได้ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้รับข้อมูลดีๆ จากเราก่อนใคร เพียงกดติดตามที่ช่อง Nawee Easy Design ครับ ขอบคุณครับ